สวัสดีครับ พวกเราทีมงานสามมิตรพบลูกค้านะครับ วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับลูกค้าร้านแหนบ ที่มีชื่อเสียงในเขตวังมะนาวนะครับ ซึ่งรู้จักเป็นดีในนามเอ๋เพลาลอยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราทีมงานแหนบสามมิตรพบลูกค้าก็ได้มาอยู่ที่หน้าศูนย์แหนบวังมะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งศูนย์แหนบแห่งนี้ก็เป็นศูนย์แหนบที่มีชื่อเสียงย่านวังมะนาวนะครับ หรือเป็นที่รู้จักกันดีในนามเอ๋เพลาลอยนะครับผม ในวงการรถคอกรถกระบะบรรทุกหนักก็จะรู้จักกันดีนะครับ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับพี่เอ๋ โอ้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเตรียมแหนบส่งลูกค้าครับ แล้วก็ ติดตั้ง
อ๋อ
ครับ
โอ้เพียบเลย
ครับผม
ครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเอ๋เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญพี่เอ๋แนะนำตัวหน่อยแล้วกันครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับผมเอ๋เพลาลอย เจ้าของร้านศูนย์แหนบวังมะนาวครับผม
ตอนนี้ที่ร้านทำอะไรบ้างครับรับทำอะไรบ้างครับศูนย์แหนบ
ก็ มีบริการเสริมแหนบรถบรรทุกครับ แล้วก็มีล้อบรรทุก
อ๋อ
ยางบรรทุกทุกอย่างเกี่ยวกับ รถบรรทุกครับผม
มีทั้งช่วงล่างทั้งแม็กยางครบ
ใช่ใช่ครับ
เป็นเห็นนี้จัดแหนบหลากหลายเลยอันนี้เตรียมส่งลูกค้าแล้วครับหรือว่า
ใช่ครับ ชุดนู้นเตรียม
มีรอติดตั้งด้วยไหมครับ
ใช่ครับเตรียมส่งลูกค้าพร้อมติดตั้งที่หน้าร้านครับผม
อ๋อ อันนี้มีส่งต่างจังหวัดส่งอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่มีส่งต่างจังหวัดเป็นชุดสำเร็จรูป ส่งต่างจังหวัดครับ
ส่วนใหญ่รถที่ทำนี่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นรถแบบไหนบ้างครับที่ทำ
ก็จะเป็นรถคอก
ครับ
รถตู้เย็น รถตู้ทึบรถขนส่งทั่วไปครับผม
อ๋อคือทุกอย่างเลยที่เน้นงานบรรทุก
ใช่ครับ
นอกจากรถปิกอัพแล้วมีทำพวกรถใหญ่ด้วยไหมหรือว่าเน้นเฉพาะรถปิกอัพอย่างเดียว
เน้นแต่รถปิกอัพอย่างเดียวครับ
ครับผม
อืม
โอ้อันนี้แหนบ ตอนนี้ ในตลาดส่วนใหญ่ลูกค้านิยมแหนบประเภทไหนกันบ้างครับความหนา
ใช่มีหลายขนาดให้เลือกครับ มีตั้งแต่ 12 มิล
โอ้
14 16 18 แล้วก็ 20 มิลครับผม
โห ถึงกับ20ไปแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้มี 20 แล้วครับ
อันนี้แหนบส่วนใหญ่ผมเห็นมีสามมิตรที่ร้านปัจจุบันตอนนี้ที่ร้านนี่ใช้แหนบของสามมิตรอย่างเดียว
ใช่ครับ กระทิงแดงสามมิตรอย่างเดียวแล้วครับ
เหตุผลหลักที่ใช้แหนบสามมิตรนี่เป็นเพราะอะไรบ้างครับ
ก็ คุณภาพดีกว่าอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าทนทาน
อ๋อ
ครับผม
ไม่ล้าง่าย
ใช่ครับไม่ล้าง่ายด้วยใช้ดีครับตัวนี้
ครับ อ่า แล้วนอกจากตัวชุดแหนบช่วงล่างแล้วเนี่ยทางร้านมีบริการอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมครับ
ก็มี เป็นพวกแม็กบรรทุกยางบรรทุกโช้คบรรทุก
อ๋อครบวงจรเลยเกี่ยวกับช่วงล่าง
ครบวงจรเลยครับ ใช่ครับ
ถ้ามาช่วงล่างที่เดียวนี่จบแน่นอน
ใช่ครับจบเลยครับ
ครับผม ครับผมอันนี้พี่เอ๋เปิดร้านมานานยังครับผมตรงนี้
เปิดมาประมาณ5 ปีแล้วครับ
อืม
เริ่มทำมา5 ปีแล้ว
ก็รับทำช่วงล่างมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับตั้งแต่แรก
แต่เดิมร้านอยู่ที่นี่เลยไหมครับหรือว่า
แต่เดิมอยู่ที่จังหวัดลำปางครับ
อ๋อแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ใช่ย้ายมาทำที่นี่ครับ
ครับผมก็ก่อนจะจบคลิปในวันนี้ก็อยากรบกวนพี่เอ๋ฝากร้านถึงกลุ่มลูกค้าที่สนใจจะมาเสริมแหนบนิดนึงครับผม
ครับก็ฝากถึงลูกค้าที่จะเสริมแหนบล้อบรรทุกยางบรรทุกอะไหล่บรรทุกทุกชนิดนะครับก็ แวะเข้ามาที่ร้านได้ครับพร้อมให้คำปรึกษาครับผม
ครับผมก็แล้วจะติดต่อนี่ที่ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
ร้านตั้งอยู่เลยแยกวังมะนาวมา5 กิโลครับ อยู่ขาลงใต้ก่อนถึงเขาย้อย เบอร์โทรศัพท์ 065 562 9853 ครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
ครับครับ แหนบสามมิตรทนงานหนักคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ